สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักในการสะสมพระตระกูลพระสมเด็จนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำพระสมเด็จที่ทางวงการ ยอมรับกันนะครับว่าเป็นพระแท้ นะครับมีมูลค่ารองรับนะครับมาให้เพื่อนๆได้พิจารณาพิมพ์ทรง ทั้งผิวเนื้อพระเพื่อ อยากให้เพื่อนๆจำจนติดตานะครับและเวลาไปเจอพระที่ไหนนะครับอย่างน้อยๆ ก็ได้พิจารณาซื้อหาหรือว่าเช่าหานะครับก็อาจจะได้ใกล้เคียงนะครับเพราะว่าเนื้อหาพระสมเด็จเดี๋ยวนี้ทำปลอมแล้วก็เลียนแบบได้เหมือนแม้กระทั่งพิมพ์ทรงนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าห่วงนะครับ เพราะบางทีเราก็จะคิดว่าพระเราแท้นะครับอันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ศึกษาพิมพ์ทรงทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับส่วนด้านหลังนะครับก็สังเกตให้ดีนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับเอกลักษณ์ของพระสมเด็จก็คือ มีรอยนอนด้นกับรอยปูไตไม่เหมือนของบางขุนพรหมนะครับก็จะไม่ค่อยมีเพราะว่าบางขุนพรหมเนื้อพระก็จะละเอียดกว่า นะครับอย่างของวัดระฆังนะครับเนื้อก็ อาจจะค่อนข้างอาจจะหยาบหน่อยนะครับ เหตุผลก็คือมีมวลสารมากกว่าของบางขุนพรหมนะครับ เพราะว่าของวัดระฆังนี้ก็จะมี มวลสารต่างๆถึงสั้นสมเด็จโตนะครับที่ได้นำมาผสมนะครับ ทั้ง อิฐแดง นะครับแล้วก็เกสรดอกไม้แล้วก็ว่าน108นะครับก็อาจจะมีเศษอาหารอย่างที่ เซียนรุ่นเก่าได้ อธิบายไว้นะครับ แต่ก็พิจารณาแล้วมันก็เป็นส่วนจริงนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนผิวพระหลังจากที่พระกระเทาะหรืออะไรเนื้อในพระเราก็จะเห็นนะครับ ก็จะค่อนข้างที่ จะหยาบหน่อยไม่เหมือนของบางขุนพรหมนะครับเนื้อพระซึ่งเป็นปูนเปลือกหอยล้วนๆนะครับก็จะละเอียดแล้วก็ จะนวลกว่าของ สมเด็จวัดระฆังนะครับ แต่เรื่องพิมพ์ทรงนะครับก็จะคล้ายกันนะครับของ บางขุนพรหมกับวัดระฆังบางพิมพ์นะครับในพิมพ์ใหญ่ของ บางขุนพรหมแล้วก็ของวัดระฆังนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ซึ่งผมได้นำพระที่ทางการ สะสมพระที่ยอมรับกันว่าเป็นพระที่ทันยุคของท่านสมเด็จโตนะครับมาให้เพื่อนๆได้พิจารณา พร้อมด้านหลังแล้วก็ด้านหลังของบางขุนพรหมนะครับส่วนมากก็จะเป็นหลังเรียบ หรือหลังกระดานนะครับแต่ของ วัดระฆังนะครับก็จะมี หลังมีหลายแบบนะครับแต่ที่เอกลักษณ์ที่ทิ้งไม่ได้ก็คือรอยหนอนด้นกับรอยปูไต่อย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้นะครับ อันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้พิจารณาดู นี่นะครับพระทั้ง3องค์นะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้พิจารณา นะครับว่าทั้ง3องค์นี้นะครับ จุดแตกต่างกันอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็ เนื้อพระส่วนเนื้อพระนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันและอีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากจะบอกให้เพื่อนๆทราบนะครับ สีของพระนะครับในภาพนะครับ กับของจริงนะครับ อาจจะเพี้ยนนะครับ อันนี้ อย่าได้เป็นจุดที่ เจาะจงนะครับ ว่าสีพระจะต้องเป็นเช่นนี้นะครับ อันนี้ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ทราบเอาไว้นะครับ ส่วนมากผิวสีของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ส่วนมากผิวก็จะออก ขาวนวลนะครับ แต่ถ้าเนื้อในนะครับก็เป็นขาวสนิทเลยนะครับ เหมือนกับแป้งเลยนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้พิจารณาอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะครับ เรื่องของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ที่นำมาให้เพื่อนๆได้ ดูเป็นแนวทางในการสะสมพระสมเด็จก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้พอสังเขปนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตลอดมานะครับ บุญรักษาพระคุ้มครอง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดี